สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ตี๋มีนักเรียน VIP 3 ท่าน 2 ท่าน
สองท่านสองท่าน
<laughs> ลืมนับเลย 2 ท่านนะครับ ชื่อน้องนุ้ยกับน้องแอลนะครับ ทั้งสองคนไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยเนาะตั้งแต่เช้ามานี่เรียน วันนี้ถือว่าเรียนไวมากเลยนะ เดี๋ยวพี่ตี๋จะสัมภาษณ์น้องนุ้ยกับน้องแอลก่อนว่า ความรู้ก่อนเรียนกับหลังเรียนนะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ มีอะไรที่จะแบบ เพิ่มเติมนะ อยากจะบอกอะไรให้กับพวกเรา เดี๋ยวเชิญ น้องนุ้ยก่อน
ก็ก่อนที่จะมาเรียนกับทางพี่ตี๋นะคะ ก็มีพื้นอยู่นิดเดียวเองคือทราบแค่ว่า minor มี 22 ใบ นะคะ แต่ว่าก็พอเช็คดูแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยคล่อง แล้วก็เรียงไพ่ก็ไม่เป็น เปิดไพ่ก็ไม่เป็น แต่พอได้เรียนกับทางพี่ตี๋แล้วเนี่ยภายใน1วันเนี่ยนะคะ ได้อะไรเยอะเลย ว่าในบางครั้งในสิ่งที่เราเข้าใจ มันก็ไม่ใช่เป็นแบบนั้น แต่พอมาเรียนกับพี่ตี๋ปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะดูไพ่ได้ ออกเปิดไพ่เป็น แล้วก็สามารถที่จะทำนายตามไพ่ได้ ถูกต้องนะคะ จากประสบการณ์ที่ดูมานะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเรียนกับทางพี่ตี๋แล้วได้ความรู้ค่ะ
คือก่อนหน้านี้นุ้ยบอกว่าต้องมานั่งท่องจำต้องตำรากี่เล่มต้องท่องจำหมดเป็นไงบ้าง
ใช่ สองเล่มนะคะ แล้วก็เหมือนว่าพอตอนเรา เรียนนะคะ เราดูจากตำราเนี่ย หนึ่งเล่มก็จะเป็นความหมายอีกแบบ อีกหนึ่งเล่มก็จะเป็นความหมายอีกแบบ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดอาการงงว่าในไพ่ใบเดียวกันแต่ทำไมถึง อ่านตัวไพ่แล้วแตกต่างกัน แต่ตอนนี้พอมาเรียนกับพี่ตี๋ พี่ตี๋ก็จะบอกเทคนิคว่าให้ดูจากตรงไหนตรงไหนแล้วสามารถตีไพ่โดยดูจากตรงส่วนไหน ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องดูในตำราเสมอไป ให้ใช้ความเข้าใจแต่ไม่ได้ให้ใช้จากการท่องจำค่ะ
เห็นไหมแป๊บเดียว ไม่ถึงวันเลยนะไพ่78ใบนี่ เห็นหน้าไพ่ปุ๊บทายได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้มาน้องแอลบ้างน้องแอลนี่มาไกลนะ
ค่ะ
นี่ต้อง ขึ้นแท็กซี่นะ
นั่งรถไฟฟ้า
นั่งรถไฟฟ้านี่ต้องกลับ เป็นคนบุรีรัมย์ป่ะ
ใช่
อยู่ต่างคือกลับต่างจังหวัดเลยป่ะ
กลับต่างจังหวัดเลย
น้องนุ้ยนี่อยู่ไหน
ลาดพร้าวค่ะ
โหลาดพร้าวก็ไม่ไกลนะเอาอ่ะน้องแอลบ้างน้องแอลเป็นไงบ้างมาเรียนกับพี่ตี๋วันนี้
วันนี้สนุกดี มาเรียนกับพี่ตี๋เหมือนมาคุย
เหมือนมาคุยเล่น
เหมือนมาคุยเล่นมันสนุกแล้วเข้าใจง่าย
ใช่
จากไม่รู้อะไรเลย รู้แต่ไพ่เฉยๆนั่งอ่านหนังสือไปงั้นแหละแต่ไม่รู้อะไรเลยพอมาเรียนกับพี่โอ้กับอาจารย์ทำไมมันง่ายจัง มันดูแล้วสนุกมันไม่เครียดเรียนแล้วนั่งหัวเราะทั้งวัน
มีความสุขนะ
มีความสุข
นะ น้องแอลนี่ ขนาดแบบกลัวขนาดว่าโทษนะคือ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยน้องแอลจะมีความกังวลนะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกจะอ่านไพ่ได้ไหม
ใช่ อ่านไม่ออก อืมอ่า
ไหนน้องแอลต้องบอกหน่อยมันเกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเนาะ
ใช่ค่ะ
เราอ่านจากรูปภาพไปเลย
เราอ่านจากรูปภาพไพ่
แล้วเรียนได้ประมาณครึ่งวันน้องแอลอ่านได้แล้วอะจากความรู้เท่าไหร่
รู้นิดเดียวเหมือนหางอึ่งเลย
ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วอ่ะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของน้องนุ้ยเท่าไหร่
ก็ ถ้าถามจาก 5%ตอนนี้เพิ่มเป็น 95 ค่ะ
โอ้95 นะอ่ะน้องแอล
ใช่
วันนี้ให้เต็มร้อยเลย
ให้เต็มร้อยเลยนะกลับไปนี่พร้อมเปิดสำนักได้เลยนะ
ใช่เพราะว่ามั่นใจมากพร้อมเปิดเลย
แล้วคนนี้นี่มีจะบอกว่าเขามีแผนการที่จะสร้าง นี่ถึงขั้นลาออกเลยเนี่ย
ถึงขั้นเราออกมาเปิดนี่เลย มาเปิดไพ่โดยเฉพาะเลย
แต่เหตุผลที่ลาออกมันไม่ใช่เรื่องนี้นะ
ไม่ใช่เรื่องนี้
มันจังหวะมันนี่
<laughs> มันเป็นจังหวะมันมี
เดี๋ยว
ใช่
พอดี
จะเข้าใจผิด
ใช่ค่ะ
คือแต่ละคนก็มีเป้าหมายของแต่ละคนไง
ใช่มีเป้าหมาย
แต่จังหวะอะไรมันอาจจะมาลงตัวกันตรงนี้นะ
มาลงตัว
โอเคก็เดี๋ยวพี่ตี๋จะฝากช่องของน้องนุ้ยกับของน้องแอลให้เพื่อนๆเผื่อไว้กดติดตามแล้วถ้าเกิดน้องนุ้ยกับน้องแอลมีผลงานอะไรเดี๋ยวจะมาช่วยแชร์นะแต่วันนี้ยังเป็นแค่
ค่ะ
Facebook ก่อนกดติดตามก่อนเผื่อเขามีอะไรแบบ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราอยากจะติดตามแล้วก็กดติดตามได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ ก็ขออวยพรนะให้น้องนุ้ยกับน้องแอลประสบความสำเร็จนะในอาชีพที่เราคิดหวังไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นนักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหา มีลูกดวงมากมายนะครับขอให้ประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกคนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ เคก็ วันนี้พี่ตี๋ก็ รู้สึกดีนะได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับ นักเรียนทั้งสองคนนะก็คิดว่าความรู้ครั้งนี้สามารถเอาไปส่งต่อนะไปช่วยเหลือคนได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว โอกาสต่อไปถ้าเกิดมีใครเดี๋ยวพี่ตี๋จะเอามาแชร์ให้กับพวกเราวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม